สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการkhaoyoi newsประจำวันจันทร์ที่ 28 มิถุนายน 2564 วันนี้พบกับผมปรีชากุลทองกรเจ้าพนักงานเทศกิจนะครับ เช่นเคยครับ ประเด็นข่าวสารต่างๆนะครับ วันนี้เราได้นำมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องได้รับทราบ โดยเฉพาะนะครับการเกาะติดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยล่าสุดนะครับทางจังหวัดเพชรบุรีได้มีคำสั่งให้ตั้งจุดตรวจจุดคัดกรอง เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดนะครับในพื้นที่ของอำเภอเขาย้อยและอำเภอบ้านแหลม โดยได้มอบหมายให้นายอำเภอนะครับบูรณาการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ตำรวจทหาร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ร่วมกันกำหนดจุดคัดกรองตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับพื้นที่ของอำเภอเขาย้อยนะครับ ได้ตั้งจุดตรวจณบริเวณตลาดพูนทรัพย์ โดยเทศบาลตำบลเขาย้อยนะครับ ก็ได้อำนวยความสะดวกในเรื่องของการกางเต็นท์การติดตั้งไฟสำหรับการตั้งจุดตรวจจุดคัดกรองดังกล่าว สำหรับการตั้งจุดตรวจนะครับ ตามคำสั่งดังกล่าวนะครับ เป็นผลสืบเนื่องจากการสั่งปิดแคมป์คนงานในพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑล เนื่องจากพบผู้ติดเชื้อ โควิดนะครับ 19 เป็นจำนวนมาก ซึ่งนอกจากในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้ว นายกรัฐมนตรียังได้ออกข้อกำหนดฉบับที่ 25 นะครับ ในราชกิจจานุเบกษา ให้พื้นที่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด และพื้นที่ควบคุมเข้มงวด เป็นเวลาอย่างน้อย 30 วัน เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทั้งนี้นะครับ หากพี่น้องประชาชนพบเห็นบุคคลต้องสงสัย หรือมีพฤติกรรมเสี่ยง ที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 สามารถแจ้งได้ที่สายด่วน 191 หรือแจ้งได้ที่ 032 562 061 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และเพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ เพื่อให้เป็นไปอย่างเคร่งครัด ทางเทศบาลตำบลเขาย้อย ก็ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการบ้านเช่า หอพัก ห้ามรับแรงงานต่างด้าว หรือคนนอกพื้นที่นะครับ ที่จะเข้าพักหอพัก หรือหอหรือบ้านเช่านะครับ โดยห้ามรับเด็ดขาด นอกจากการปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าวแล้ว การได้รับการฉีดวัคซีน เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่พี่น้องประชาชน ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ซึ่งเทศบาลตำบลเขาย้อย ก็ได้ขอสำรวจนะครับสำรวจความต้องการการฉีดวัคซีนของพี่น้องประชาชน ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาล โดยผู้ที่ต้องการวัคซีนนะครับ ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเทศบาลตำบลเขาย้อย 2. นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนกับหมอพร้อม 3. มีอายุ 18 ปีขึ้นไป 4. ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 5. มีความประสงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 โดยพี่น้องประชาชนที่มีคุณสมบัติข้างต้นนะครับ สามารถแจ้งความประสงค์ของท่านได้ที่เจ้าหน้าที่อสม.ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของท่าน หรือแจ้งได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ของเทศบาลตำบลเขาย้อยนะครับ โดยโทรมาที่ 032-562-061 ต่อ 23 นะครับ ในวันและเวลาราชการ ในขณะที่การดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างการกักตัวภายในโรงพยาบาลสนามของ หนองชุมพล นางออนงศิริชัย นายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อยนะครับ ก็ได้มอบผ้าห่มพร้อมทั้งขนมผลไม้ รวมถึงสิ่งของที่จำเป็นนะครับ เพื่อใช้ในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 พร้อมกันนี้ยังมอบกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ณโรงพยาบาลสนามด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้หายจากโควิด -19 แล้วนะครับ คุณหมอก็ได้อนุญาตให้เดินทางกลับบ้าน ซึ่งนางออนอนงศิริชัยนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อย ก็ยังเดินทางไปเยี่ยมเยียน พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัว แก่พี่น้องประชาชน ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของหมู่ 1 ตำบลบางเข็มครับ ต่อเนื่องกันที่การเปิดตลาดสดเทศบาลเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการปฏิบัติหน้าที่คัดกรองให้กับพ่อค้าแม่ค้า ที่เข้ามาค้าขายในตลาดสดของเทศบาลนะครับ ตามประกาศของอำเภอเขาย้อยอย่างเคร่งครัด โดยนางออนอนงศิริชัย นายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อยนะครับ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ พร้อมทั้งพูดคุยให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้า ที่เข้ามาค้าขายในตลาดสดของเทศบาลครับ จากสถานการณ์นะครับ การแพร่ระบาดของโควิด -19 เราก็มาต่อกันที่การปฏิบัติหน้าที่ในด้านต่างๆนะครับ ของเทศบาลตำบลเขาย้อย ซึ่งเป็นช่วงของคำร้องบอกเหตุนะครับ เริ่มกันที่นะครับคำร้องที่แจ้งให้เทศบาลดำเนินการซ่อมฝาท่อที่ชำรุด บริเวณสะพานข้ามคลองบางเข็ม โดยเจ้าหน้าที่กองช่างได้เข้าดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และปิดท้ายนะครับกันที่การซ่อมไฟในเขตเทศบาล โดยเจ้าหน้าที่กองช่างได้เข้าดำเนินการซ่อมไฟในพื้นที่หมู่ 3 หมู่ 5 ตำบลทับคาง รวมทั้งหมด 8 จุดนะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดท้ายกันนะครับ ในเรื่องของการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลที่ได้ครบวาระ โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นกรรมการชุมชนได้นั้น จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 มีสัญชาติไทย ข้อที่ 2 มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้ง ข้อที่ 3 นะครับ มีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ประจำและมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในชุมชนนั้นๆ ติดต่อกันถึงวันเลือกตั้ง ไม่น้อยกว่า 180 วันนะครับ และข้อที่ 4 นะครับ ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการชุมชน ในทะเบียนบ้านเดียวกันนะครับ จะเสนอชื่อได้ไม่เกิน 1 คน สำหรับคณะกรรมการชุมชนชุดใหม่นะครับ จะประกอบไปด้วยกรรมการทั้งหมด 6 คนด้วยกัน และช่วงนี้นะครับเราขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ เนื่องจากที่ผ่านมาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ ในพื้นที่ของเทศบาลนั้นนะครับทำให้แผนการพ่นหมอกควัน หรือโรคไข้พ่นหมอกควันของไข้เลือดออกนะครับ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 ต้องหยุดปฏิบัติงานไปนะครับ แต่ขณะนี้สถานการณ์ในพื้นที่ของเทศบาลนะครับ เริ่มคลี่คลายแล้ว ทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์ แผนการปฏิบัติการพ่นหมอกควันนะครับ ซึ่งได้ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ครับและนี่ก็คือแผนที่ได้ขึ้นที่ได้แจ้งประชาสัมพันธ์แผนใหม่นะครับ หรือหากพี่น้องประชาชน ที่มีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่อสมนะครับ หรือสอบถามได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ ครับและทั้งหมดนี้นะครับ คือข่าวสารที่ได้นำมาฝากให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ